คนนี้ชื่อบอนติดโซเชียลมากๆวันๆไม่ทําอะไรนอกจากกดโทรศัพท์แต่บอนกลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเวอร์ขับรถเปิดประทุนใช้แบรนด์เ네นมกินหรูอยู่สบายได้เที่ยวรอบโลกเพราะอะไรน่ะหละมีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่บอนท่องโลกออนไลน์เขาบังเอิญไปเจอคลิปแนะนำพลับบิเชอร์แอป บอลดูจนจบแต่ทำไม่จบแค่นั้นเพราะท้ายคลิปบอกว่าคุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน p r o บ i ิเชอร์แอปได้ง่ายๆบอลสนใจแล้วทำการคลิกลิงก์ทันทีหลังจากวันนั้นการท่องโลกออนไลน์ของบอนก็เปลี่ยนไปว่าแต่บอนสร้างไรายได้จาก p r o บ i ิเชอร์แอปได้ยังไงผมจะเล่าให้ฟังครับ p r o บ i ิเชอร์แอปที่ว่านี้เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซในยุค New Normal ที่มากกว่าอ e ีคอมเมิร์ซทั่วไป ครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่สินค้าแต่ยังรวมบริการโรงแรมสายการบินหนังสืออาหารเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้ชีวิตบอนได้เลือกสินค้าและบริการของพลับปิเชอร์แอปที่เขาสนใจแล้วนำลิงก์จากพลับปิเชอร์แอปไปโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเองทั้งใน f เฟซ o o ๊กยู u ูบอินสตาแกรมทิกต็อกรวมถึงเว็บไซต์อยู่มาวันหนึง่งเกดนั่งดูคลิปใน Facebook ถ่ายไปถ่ายมาดันมาเจอโพสต์ของบอนที่ลงขายคอลลาเจนเกดสนใจ แล้วสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลทันทีหลังจากเกตชำระเงินเรียบร้อยบอลจะได้คอมมิชชั่นจากการขายโอนเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติเช้าวันต่อมาฟลุกกำลังหาที่พักในภูกเก็ตเลยเซิร์ชหาทาง o o g l e เผอเอิญไปเจอโพสต์แนะนำที่พักของบอลฟลุกคลิกเข้าไปดูจากนั้นทำการจองที่พักแล้วชำระเงินคอมมิชชั่นก็โอนเข้าบัญชีของบอลอีกบ่ายวันเดียวกันเอ๋ A. กำลังเล่นทิกตอกตามปกติเหมือนทุกๆวนันจนไปเจอโพสต์ของบอลที่ขายเครื่องสำอางจบปัญหาสิว เอสนใจกดเข้าลิงก์ทำการสั่งซื้อแล้วชำระเงินบอนก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นอีกสรุปคือถ้าเต้ซื้อจกักรยานไฟฟ้าผ่านลิงก์ของบอนทางเว็บไซต์อามซื้อแผ่นเกมผ่านลิงก์ของบอนทาง YouTube ต้นซื้อหนังสือผ่านลิงก์ของบอนทางอิน t ตา gram มไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนบอนก็จะได้คอมมิชชั่นในทุกยอดการสั่งซื้อยิ่งคนเข้าไปสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนมากเท่านั้น นี่แหละต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตของบอนดีดีสามารถสร้างรายได้เร็วที่สุดในยุคนี้โดยไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวที่สำคัญคือทำได้ง่ายมากใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ละสนใจสร้างธุรกิจผ่านพรับบิชั่นแอปคลิกเลย